นั่น สายแจ็คพันนี่โอ้ ไม่เคลียร์สายแจ็คอะ มันไม่เคลียร์สายแจ็คอะ
จะไปกินข้าวจะดับเขียว เจี๊ยบ แฟน
นี่มันมาตั้งสายอะไรข้างบนวะ พี่บอกมันแล้วให้ตั้งก่อนขึ้นนะ
สวัสดีครับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงรียนแม่วงก์พิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์ภายใต้การอำนวยการบรรเลงเพลงโดยผู้อำนวยการชนรงค์ยาสุทธิมีความภูมิใจและเต็มใจนำเสนออัตลักษณ์ความเป็นไทยผ่านบทเพลงลูกทุ่งเอกลักษณ์ของไทยที่ชาติใดมิเทียบเทียมและช่วงเวลาต่อจากนี้ไปพวกเราขอนำเสนอบทเพลงที่ซาบซึ้งตรึงใจที่เรียงร้อยจากความเศร้าของหญิงสาวที่ผิดหวังจากความรักเพียงเพราะรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณที่ดำกร้านแต่ด้วยความดีที่มีจึงทำให้เธอได้พบกับคนที่เธอรอคอยดั่งกามเทพบรรจงรงสอนให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความรักท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมเดินทางไปกับพวกเราแล้วหรือยังครับหากพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบและสัมผัสได้ณบัดนี้ครับ
น้อยใจ คนที่ ได้แบบนี้สัมพันธ์ ก่อนเคยสัญญารักกัน เดี๋ยวนี้สัมพันธ์ นั้นไกล ลิบลิ่ว
โถโถโถ นี่แหละเหรอผู้หญิงคนที่พี่พูดถึงช่างน่าสมเพชจริงๆถ้าเธอเป็นรูปร่างหน้าตาและผิวที่ดำด้านก็แทบจะดูไม่ได้แบบนี้ไงล่ะพี่ถึงไม่กล้าแม้แต่จะเธอเดินเคียงข้าง
อย่าไปสนใจเขาเลย ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้แหละ ไปกันเถอะ
แล้วก็จำไว้นะเธอแค่ดอกลั่นทมที่ร่วงหล่นแล้วก็อยู่กับดินไร้ค่าไร้ความหมายแล้วก็จำไว้นะว่าเขาเป็นของฉัน
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สั่น คิดยิ่งคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำ ขี้ริ้วขี้เร ไม่เรียมแร่โสภา อยากมีผิวขาวเหมือนงาฉันไหนเกิดมาเป็นคนผิวดำมองดอกลั่นทมหัวใจยิ่งตรมไม่ไหวเว้นว่างหันมองหน้าต่างมืดมนเพราะฝนพรำฟ้ายังร้องไห้ คร่ำครวญใครระกำออกใครน้องใครช่างทำให้ฟ้าระกำช้ำจนร้องไห้ ฝนตกลงมาน้ำบาดหัวไป ไหลจากบึงนองก็เขียดว่าร้องดังระงมไร ฝนซา พา ซา กระจ่างสดใส ฉันคงจะได้ชื่นใจเหมือนกัน
เบสบวม
มองลอดชายคาน้ำฝนหยดมาแสนเศร้ากำสน เหมือนน้ำตาหยด ราดรถอยู่ทุกวัน น อยใจคนที่ บ่ายแบ่งนี้สัมพันธ์ ก่อนเคยสัญญารักกันเดี๋ยวนี้สัมพันธ์นั้นไกล ลิบลิ่ว มองลอดชายคานะคนหยดมา แสนเศร้ากำสด เหมือนน้ำตาหยดราดรัดอยู่ ทุกวัน น้อยใจคนที่ บ่ายแบ่งนี้สัมพันธ์ก่อนเคยสัญญารักกันเดี๋ยวนี้สัมพันธ์นั้นไกล ลิบลิ่ว ทำไมสวรรค์ต้องกลั่นแกล้งฉันแบบนี้ด้วย เกิดมา รูปร่างหน้าตาและผิวพรรณก็แทบจะดูไม่ได้ คนที่เคยสัญญาว่าจะรักกัน เดี๋ยวนี้ความสัมพันธ์ก็แทบจะเอื้อมไม่ถึง แล้วเราจะอยู่ต่อไปได้อย่างไรกัน ลาก่อนคนที่ฉันรัก
หยุดก่อน ผมนี่อยากจะอยู่ข้างคุณเสมอ คุณไม่ใช่ดอกลั่นทมที่ไร้ค่า แต่ผมอยากให้คุณเป็น
อยากให้ฉันเป็นอะไรล่ะคะ รูปร่างหน้าตาอย่างฉันจะเป็นอะไรได้อีก นอกจากดอกรั่นทมที่ร่วงหล่นอยู่ตามพื้นดิน
เป็นได้สิครับ ทำไมจะเป็นไม่ได้ คือว่า ผมอยากให้คุณเป็น ไปเป็นแม่บ้านให้ผมได้ไหมครับ เพราะที่บ้านผม ขาดคนหุงข้าว บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ฉันแก่ฉันเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง เองก็งานนางนุ่งทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ฉันเคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อฉันก็โอเคอยากได้หลานกล้วยเป้ฝากพี่ฝากใจ อยากให้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่อายมาสิมา มาสิมา มาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเจ็บป่วยมากจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายทาน จะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มาทางพี่เกิดแม่ยอดชีวา มาสิมา
มาสิมา มาสิมา มาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเจ็บป่
วยพันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายค้าทุนใช้น้ำสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นของเดียว
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลงานการแสดงด้านบนเวทีที่ถ่ายทอดผ่านเพลงลูกทุ่งกับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งวิจิตรอัศราโรงเรียนแม่วงพิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์แต่ถึงอย่างไรก็ตามพวกเราต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมให้กำลังใจกับพวกเรามาจนถึงวินาทีนี้และพวกเราขอให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเราจะรักษาอัตลักษณ์ความเป็นไทยของบทเพลงลูกทุ่งให้คงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านานสำหรับช่วงเวลานี้พวกเราต้องขอกล่าวคำว่า กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ